สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงพลยื่นหนังสือขอต่อศาลทนายตั้มเผย3เงื่อนไขทำคดีให้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเปิดเผยหลังเขายื่นหนังสือกับศาลจังหวัดมุกดาหารว่าได้มายื่นเอกสารขอความเมตตากับศาลหากตำรวจมาขอออกหมายจับก็ขอให้มีการไต่สวนก่อนไม่ใช่ว่าจะฟังแต่ทางตำรวจอยู่เพียงฝ่ายเดียวเรามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศาลในครั้งนี้สืบเนื่องด้วยคนที่ถูกออกหมายจับส่วนใหญ่จะถูกสังคมเข้าใจว่าเป็นคนที่กระทำความผิดแต่เราขอให้ดุลพินิจมีเหตุจูงใจมีอะไรมีที่เป็นพยานหลักฐานอะไรไหมที่มีมูลเหตุของคดีที่เกี่ยวข้องกับตัวของลุงพลซึ่งขณะนี้ลุงพลเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นหากให้ความเป็นธรรมกับตัวลุงพลศาลท่านก็จะให้มีการไต่สวนก่อนซึ่งในหลายคดีก็ได้ทำอย่างนี้เช่นกันนายสิทธากล่าวต่อว่าไม่ได้ร้อนตัวแต่ทำตามสิทธิ์วันนี้เพียงเข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องคดีไปก่อนขณะนี้ลุงพลก็ยังไม่มีคดีอะไรที่เกี่ยวกับน้องชมพู่จะรับเป็นทนายให้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใน3ข้อกำหนดคือ 1. คุยกับลุงพลก่อนซึ่งก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว 2. ขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟรอเวลาที่จะขึ้นในวันพรุ่งนี้และ 3. พบคุยกับพยานต่างๆให้เรียบร้อยก่อนครั้งนี้เป็นการเตรียมการตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งเป้ามาเท่านั้นเองหากตำรวจไม่ได้พุ่งเป้ามาที่ลุงพลเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรและไม่ได้ร้อนตัวในเรื่องในเหตุที่เกิดขึ้นเพียงเป็นการเตรียมไว้ก่อนมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะทำได้ที่ผ่านมาเราไม่ทราบความคืบหน้าของคดีที่ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่ที่เรารู้จะมาจากบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีแต่มาโพสต์ใน Facebook เท่านั้นเองเราได้ทำเอกสารมายื่นไว้กับศาลเลยทุกอย่างก็จะอยู่ในดุลพินิจของศาลเป็นปกติธรรมดาที่การเข้ามาทำคดีดังก็จะมีกลุ่มคนที่อยากมีส่วนร่วมเข้ามาแจมซึ่งผมก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็ไม่ได้ทำให้ถึงกับเลื่อนขึ้นภูเหล็กไฟในวันนี้คนปั่นป่วนเพียงแต่จะทำให้เกิดความยากลำบากในการทำงานนายสิทธากล่าวขณะที่นายไชย์พล วิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่าถึงวันนี้ก็ยังยืนยันในความบริสุทธิ์มาโดยตลอดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตน้องชมพู่แต่อย่างใดหากถูกหมายก็พร้อมนำหลักฐานสู้ไปตามกระบวนการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นลุงพลได้ขับรถพาคณะทนายและกลุ่มยูทูบเบอร์ขับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว4ประตูสีเทาเข้มหมายเลขทะเบียน 7 กไก่ขไข่9602รวมทั้งทีมรถของทนายตั้มและรถของกลุ่มยูทูบเบอร์ออกจากศาลนำคณะเดินทางไปภารกิจส่วนตัวโดยมีกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วนติดตามขึ้นหลังรถลุงพลและขับรถติดตามไปกับขบวนรถลุงพลไปประมาณ 8-10 คันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ